สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวโช้คอัพสำหรับตัว Subaru Forester ตัวปัจจุบันนะครับ วันนี้ลูกค้าใส่โช้ค Tein Endurapro Plus นะครับ ตัวนี้ก็แนะนำสำหรับคนที่ต้องการหนึบขึ้นเกาะขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่กระด้างแล้วก็ความสูงไม่โหลดนะครับ ตัว Endura Pro นะครับกับ Endura Pro Plus ต่างกันยังไง ตัวนี้เป็นตัว Pro Plus ไอ้เจ้าตัว Pro Plus เนี่ยมันจะปรับแข็งอ่อนได้นะครับ แต่ Endura Pro ธรรมดาจะปรับแข็งอ่อนไม่ได้ ก็เพิ่มเขาเรียกเพิ่มลูกเล่นให้กับคนที่ชอบ setting นะครับ ว่ามันจะมี ช่วงที่เราปรับต้องการปรับได้อยากนิ่มนิ่มได้อยากแข็งแข็งได้นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นตัวที่ผมว่าเหมาะที่สุดสำหรับคนชอบสมรรถนะ แต่ว่าไม่อยากโหลดนะครับ ที่มันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างโช้คแต่งกับตัว strut ปรับเกลียวไปเลย ตัวนี้จะเป็นตัวที่เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้ได้สำหรับคนที่ชอบปรับแข็งอ่อนได้ แต่ว่าไม่อยากให้รถมันโหลดนะครับ ใช้งานทุกวันได้สบายๆนี่ครับ เดี๋ยวรอช่างรื้อของเก่ามาก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะติดตั้งตัวโช้ค Tein ชุดนี้เข้าไปนะฮะ ส่วนราคานะครับ ชุดนี้อยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ รวมค่าแรงติดตั้งนะครับ เป็นสินค้าเบิกจาก Tein นะครับ ของแท้แน่นอน ส่งตรงจากญี่ปุ่น ครับในชุดก็จะมีสติกเกอร์ยางกันกระแทกสปริงให้ตามปกตินะครับสำหรับตัวนี้